สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ในสวนเหมือนเดิมค่ะ มาฝึกพูดวันที่กันนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่พูดเป็นภาษานอร์สว่า Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 24 เดือน 5 ปี 2021 พูดเป็นภาษานอร์สว่า I dag er det den 24. i femte 2021. 24. i femte 2021. 24. i femte 2021 หรือบางทีเขาก็ยังพูดแบบนี้ได้นะคะว่า I dag er det den 24. i femte 21 ง่ายๆสั้นๆก็ได้นะคะ หรือจะพูดอีกแบบหนึ่งว่า I dag er det den 24. mai 2021. 24. mai 2021 อีกครั้งนะคะ 24. mai 2021 หวังว่าคงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ แล้วยังไงพรุ่งนี้เราก็จะมาฝึกวันต่อไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ